สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เอาเดี๋ยวคลิปนี้พามาชมนะครับผม 5050D นะครับพอดีมาลองใส่คอปูนะครับผม มากับทีมงานครับ ตอนนี้กำลังใส่รุ่น 5610 นะครับ 5610S ครับผม5ไอ้75 แรงม้านะครับผม เดี๋ยวกำลังทดสอบครับ เดี๋ยวมาดู 5050D ครับผมนะครับคันแรก ทดสอบคอปูครับเพิ่งใส่เสร็จเมื่อกี้ครับผม ตอนนี้อยู่อำเภอน่าจะอยู่โพไซครับผม อยู่โพไซ บ้านอะไรนะจำไม่ได้ <laughs> เอาเดี๋ยวมาดูครับผม อันนี้ไม่ได้ใส่ปลายแต่งนะครับผมเป็นปลายเดิมนะครับ แต่ว่าใส่คอปู้ เดี๋ยวมาดูการทำงานครับ โอ้ในรอบถือว่าค่อนข้างมาเร็วครับผม ถ้าเดิมๆก็แรงครับผม แต่ว่ายังไม่สุดสำหรับ 5050D เอาเดี๋ยวจะลองดันดินเปียกๆนะครับผมโชว์เลย อันนี้ถ้าเป็นปลายแต่งจะดังดีกว่านี้นะครับผม อันนี้เป็นปลายเดิมครับพอดีปลายเอามาอันเดียวครับผม ก็ใส่ทดลองกับนู่นครับผม 5610S นะครับเอาเดี๋ยวลองปลายเดิมก็ได้ครับผม ปลายเดิมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเค <laughs> นะครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็นคอปู้นะครับผมสูตรสำเร็จนะครับสำหรับ 50 แรงโอ้ใบมีดตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ครับใบมีดแสงกึงโอ้แต่งกระโบแต่งครับทุกคน <laughs> เสียงมันว่ามันโหวแต่งครับพี่น้องถ้าใส่ปลายแต่งก็จะดังดีกว่านี้นะครับผม เสียงมันจะออกทุ้มๆนะครับผม ดังนุ่มๆหู แต่ว่าอันนี้มันจะเสียงออกเป็นลูกๆเลยนะครับ เพราะว่าปลายมันเล็กโอ้โหเทอร์โบหัวจัดครับ โอ้ดังดี 5050D ครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ ราคานะครับ เฉพาะคอปู้ราคาอยู่ที่ 1,400 บาท โอ้ถ้าแต่งคันเร่งนี่สิฟิตฟาดฟิตฟาดดีกว่านี้ครับ อันนี้คันเร่งบ่ได้แต่งนะครับผม ถือว่าสุดจัดพี่น้อง โอ้5050D นี่เป็นรถที่กำลังแรงม้าที่ดีมากครับผม แต่ว่าถ้าเดิมๆมันก็แฮงอยู่ดอก แต่ว่ามันก็บ่สุดปานใดนะครับผมว่า อันนี้ใบมีดนี่เมตร 90ครับผม ประมาณเมตร 96เกือบ2 เมตรหมดแล้วพี่น้อง <laughs> ดังดีครับ ดังดี โอ้ โห ถ้ายางหนา9.5นี่จะพอดีครับผม เพราะว่ามันจะได้เกาะดีขึ้นเนาะ กำลังแรงม้าจะเหลือๆเลยครับนี่ บ่มีขาด โอ้ เข้าท่าครับ เข้าท่า เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเล่นนะครับผม สำหรับรถไถเนาะ ครับผมสำหรับคอปู้นะครับผมราคาอยู่ที่ 1,400 บาทนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ สำหรับนะครับผมเบอร์โทรติดต่อนะครับผม เบอร์โทรกะนะครับ เดี๋ยวจะถิ่มเบอร์โทรไว้หลังซื้อคลิป เดี๋ยวก็จะบอกในคลิปนะครับผม เบอร์โทรนะครับผม 096 นะครับผม 746 5024 นะครับ 096 746 5024 สอบถามได้ครับผม ร้านอะไหล่บิ๊กเทรกเตอร์ครับผม บ่ว่าจะเป็นอะไหล่แล้วก็ของแต่งนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลย ทั้งอะไหล่รถแทรกเตอร์ คูโบต้า ยันมา จอห์นเดียร์นะครับผม หรือว่าจะเป็นของแต่งนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ครับผม เอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ท่านไหนที่ยังบ่ทันกดติดตามก็ฝากกดติดตามนะครับผม ช่อง YouTube นะครับผม บิ๊กเทรกเตอร์นะครับ ไว้นำแน่ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอขอบคุณนะครับผม สำหรับ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาเบิ่งนะครับผม เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอคำว่าสวัสดีครับ